Rolling Thailand กลับมาอีกแล้ว Rolling Loud คราวนี้เป็นไงบ้างคะแบบว่าคือปีที่แล้วอ่ะมันปังมากปีนี้หลายคนรอคอย line up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ใช่ไหม ต้องบอกว่าปีนี้นะคะสำหรับความพร้อมของ Rolling Loud Thailand ต้องเรียกว่าเต็มกำลังแล้วก็เต็มสูบมากๆ เราได้สร้างปรากฏการณ์ที่ทุกคนได้เห็นเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเจอ fake news คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ปีนี้เราเรียกว่าสู้กับสิ่งที่แบบคิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเราทำได้แล้วนะคะ ปีนี้ก็เตรียมความพร้อมแบบเต็มที่ทุกภาคส่วนมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปิน สถานที่แล้วก็ทีมงานเรียกว่าจัดเต็มจัดแน่นสำหรับทุกคนมากๆค่ะ
ความ special ที่พอจะแง้มๆได้
ความ special ก็คือต้องบอกว่าอย่าง headliner ต้องบอกว่า ไม่เสียชื่อ Rolling Loud ของอเมริกาแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งโจทย์ให้เราว่าต้องดีกว่าเดิม แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มากมายอย่างปัญหาของปีที่แล้วที่อาจจะแบบมีเรื่องของที่พักไกลปีนี้นะคุณเควินเนี่ยก็คือเตรียมเลยในเรื่องของการจัดสำหรับที่ ให้กับเป็นรถบ้านใช่ไหมเราเตรียมรถบ้านสำหรับรองรับถึง 200 คันสำหรับ area ที่สามารถเดินไปได้เลย แบบไม่ต้องไปไกลแล้วล่ะค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้หลายคนมารอดู line up อะค่ะมันจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง line up ศิลปินเพราะว่า
โอเค พี่บันนี่
มันก็จะมีแบบเดาไปแบบจะแคทอะไรเงี้ยมันมีอะไรพอ
ทุกคนตื่นเต้นมาก
ทุกคนตื่นเต้นครับแต่ line up เนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้ากว่าปีที่แล้วแน่ๆครับผมแต่เดี๋ยวจะรู้เร็วๆนี้ครับจะรู้เร็วๆนี้แน่ๆ
วันนี้จะแถลงไหมคะ เราจะได้รู้ประมาณตอนไหนคะแบบ
น่าจะประมาณกลางปีครับผมกลางปีคือ full line up
ค่ะแง้มๆได้นิดนึง
โอ้
ถ้า
มีวันมิวมีฟลิกมีไทเทเนียม
แต่ปีที่แล้วมันปังมากแบบว่าเป็น
สิ่งที่ผู้จัดงานน่าจะกล้าการันตีได้ก็คือไม่แพ้กว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
คือแบบเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าโจทย์ปีที่แล้วมันปีแรกเนาะเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในเรื่องของ line up 60 ศิลปินน่ะแน่นอนแล้วก็ headliner 3 วันน่ะเรียกได้ว่าไม่แพ้แน่นอนนี่คือสิ่งที่เราจะสามารถแบบพูดได้เลยแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็มีมิวด้วย
แน่นอนใช่ไหม
ฟิกวันมิลไทเท
ใช่ครับ
วันมิวชัยเทแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะครั้งนี้เป็นไงบ้างคะคิดว่ามันจะแบบตราตรึงใจขนาดไหน
ผมคิดว่าปีที่แล้วเขาก็พิสูจไปแล้วใช่ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ปีนี้เขาก็เหมือนเขาบอกแล้วครับ Rolling Loud มาอีกทีหนึ่งมันก็ต้องดีกว่าปีที่แล้วอะครับ
เต็มที่ครับ
ซึ่งคราวที่แล้ว ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นได้ครับ so
ค่ะ
yeah.
ถามเป็น opinion ความคิดเห็นนะคะอยากไทเทเนียมอยากให้ใครมาค่ะแบบ
I don't know เราสามคนมีใครบ้างอ่ะ J. Cole ผมอยากให้ J. Cole มา
เจโค
อ่า
ต้องรอดู
อ่า
ยากทั้งนั้นเลย
พี่มันนี่อยากให้ใครมาครับ
Usher ครับ
อ่า
อยากนะครับอยาก
มีเดรก
Beyonce โอ้ได้ดูสิ
เป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ maybe เนาะ
Maybe ครับ
ก็มีลุ้นหลาย ๆ แบบเพราะว่าเอาจริงๆณตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้ finally จริง ๆ นะคะ
เรามีสัญญาทั้งหมดรวมถึง5ปีอะครับผมยังไงเราก็ยังมีอีกหลายศิลปินที่จะต้องมาเจอ
ต้องมาอยู่แล้ว ถ้าไม่มาปีนี้มาปีหน้า
ใช่
แล้วไทยล่ะคะไทยก็มีมากมายพอบอกได้ไหมคะ line up
ต้องรอต้องรอครับ ต้องรออยู่ครับ ต้องรอ
ว่ามันมีแล้ว
คือปีนี้นะคะเราเนี่ยมาการันตีในเรื่องของการจัดงานว่าเราจะจัดในช่วงวันที่
มันแน่นอน
22 ถึงวันที่ 24 November นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยจัดช่วงสงกรานต์ซึ่งมันร้อนมาก <laughs> ก็เรียกว่าตามใจ request จากผู้ชมทั่วโลกนะว่าอยากจะได้ช่วงหน้าหนาว เราก็มาการันตีแล้วก็ประกาศจัดงานอย่างเป็นทางการว่าเราจะจัดในวันที่ 22 23 24 November นะคะ แล้วก็จะมี Early Bird นะคะภายในมีแค่ 3 วันเท่านั้น3วันเท่านั้น
เริ่มตั้งแต่วันที่ 10
ใช่ค่ะ
นี้ครับจนรับจาก3วันครับผมแล้วก็หมดเลยราคาหมดเลยราคา Early Bird GA เริ่มที่อยู่ที่ 8,900 บาทนะครับผมบวก merchandise นะครับแล้วก็ VIP เริ่มอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับบวก merchandise มี 2 ช่องทางคือ Ticket Melon แล้วก็ Yak Ticket Ticket Melon จะเป็น Official 1ตัวนะครับแล้ว Yak Ticket จะเป็น Bundle Pair Ticket บวกคูปอง food coupon
คือเป็น price นี้เวลานี้เท่านั้น
เวลานี้เท่านั้นครับ
แค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ
Early bird
เปิดให้จอง 10 โมงเช้านะครับ วันที่ 10 นะครับ ถึงเที่ยงคืนวันที่ 13
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า Early Bird นะคะจำกัดจำนวนน้อยมาก ๆ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะให้เปิดได้แบบจำนวนเยอะ ซึ่งเชื่อว่าวันเดียวก็น่าจะเต็ม เพราะฉะนั้นเตรียมกดได้เลย
ด้วยความที่ปีที่แล้วมันปังนะคะแบบว่าอาเซียนอะไรเงี้ยหรือว่าประเทศอื่นเขาก็สนใจที่มารู้สึกไงบ้างคะ
คือจริงๆสำหรับเราเนี่ยเราอยากจะสร้างงานเนี้ยให้มันเป็น world destination จริง ๆ นะคะ ในความตั้งใจของพวกเราแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่า 70%อ่ะคือต่างชาติ แต่คนไทยเราซะอีกที่แบบยังไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเวลาที่กระชั้นชิด และก็มันเหมือนแบบ fake news อ่ะมันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมหรือมันจะเกิดขึ้นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยยังมาน้อยอยู่ปีเนี้ยเราอ่ะโฟกัสแบบทั่วโลกแล้วก็คนไทยด้วยยังจริงอยากให้คนไทยเองเนี่ยเข้ามาจอยงานนี้มากๆ อยากให้แบบเหมือนแสดงศักยภาพว่าเออประเทศไทยเราสามารถทำได้ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหญ่ในของโลก แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยพร้อมรับในการที่จะแบบเปิดต้อนรับกับชาวต่างชาติค่ะ
สถานที่คือที่เดิมเลย
ที่เดิมค่ะ
ที่เดิมครับ
ฝากถึงแฟนๆนะคะย้ำอีกทีช่องทางการแบบจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าแบบจองบัตรอย่างที่บอกนะคะย้ำ
ช่องทางก็จะมีติดตามทางด้าน Official Rolling Loud Thailand นะครับทาง Instagram Facebook Twitter นะครับผมแล้วก็ตัว Ticket Platform จะเป็น Ticket Melon แล้วก็ Yak Ticket นะครับผม
สถานที่เวลา จัด
ไม่
คอนเสิร์ตวันจัดใช่ไหมครับผม
เวลา
ค่ะใช่วันจัด
วันจัดคือวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกาครับผมเวลาตั้งแต่เที่ยงถึงดึกเลยครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันปิดประมาณเที่ยงคืน แต่ถ้าปีนี้เนี่ยทางภาครัฐสนับสนุนสามารถเปิดได้ถึงตี 4เราก็จะเที่ยงวันยันเที่ยงคืน หรือว่า
ตี 4
ยาวไปถึงตี 4ค่ะ นะก็คืออาจจะต้องรอ
หมายถึงว่าเป็น after party ใช่ไหมเป็น after party
ใช่แล้วก็เซอร์ไพรส์นิดนึง
เรื่องการเดินทาง
ค่ะ
ทีเนี้ยเรามีวิธีการจัดการอะไรพวกเนี้ยยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกคือเรามีรถบ้าน 200 คัน เป็น partner ของเราก็อาจจะจัดใกล้ๆกับบริเวณงานนะครับ เดินถึงแล้วก็ในเรื่อง flow traffic ต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดการบริหารให้ดีขึ้นนะครับ ก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้ว ห้องน้ำจริงๆ ปีที่แล้วเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่เราก็อาจจะเพิ่มจำนวนจุดให้มากขึ้นกว่าเดิม
ก็คือ weather ดีก็คือติดแทนแน่นอน
แน่นอนครับ
ค่ะแล้วทางที่ได้ live session
ก็ 22 23 24 นะครับ November มากันนะครับ
ห้ามพลาด
Rolling Loud
Yeah.
ห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่
The biggest
In the world.
2024พลาดไม่ได้นะคุณพลาดไม่ได้ปีนี้นะ
Biggest in Asia.
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับ hip hop culture นะ ดังนั้นผมคิดว่าทุกคนต้องห้ามพลาดเด็ดขาดคนไทยปีนี้อยากให้มาเยอะกว่านี้เพราะปีที่แล้ว
มาเชียร์พวกเราด้วย
ใช่มาเถอะ ชัวร์ปีที่แล้วบ้ามากปีที่แล้วบ้าคลั่งมาก ปีนี้ผมอยากเห็นอะไรที่มันแบบว่าบ้าคลั่งกว่าปีที่แล้วผมรู้สึกแบบสนุกมากปีที่แล้ว
อยากให้คนไทยมาเยอะ
ใช่ชัวร์
ที่สำคัญไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้วใช่ค่ะ แล้วก็ที่จะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของ after party แน่นอนน่าจะนะคะคิดว่าถ้าสมมุติว่ามีการขยายเวลาในการเปิดได้ เราก็น่าจะมีการจัด after party ในบริเวณนั้นเลย ซึ่งพื้นที่เนี่ยถ้าจะเห็นจากปีที่แล้วเนาะว่าพื้นที่ในความพร้อมเนี่ยสามารถจัดได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใส่บิกินี่ไปได้
สามารถ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วแต่ความสะดวกของ
แล้วแต่ความสะดวก ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.